วิธีการ อุ้ยตกใจหมด คุณแม่ คุณแม่ทำการแคปภาพนะคะ เอาอย่าบอกเสียงดังหยุดหยุดอย่าบอกเสียงดังหุบปากซับ หุบปากไปเลย เราก็เริ่มกันที่น้องตัวนี้คุณลูกค้าค่ะ เอาเอาน้องลงไปสิขอดูซิว่าจะมีใครแกล้งน้องไหม คุณพี่เด็กชายทันทัน คุณแม่ เวลาคุณแม่แคปภาพแล้วบอกแอดมินด้วย ว่าขอค่าขนมน้องทันทันวาซันเดอร์ เด็กชายทันทันค่ะแม่ ใครทันบ้างเพลงนี้ เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกบดลเคยทันบอทันบอมูเจ้าทันบอนะคะ ใครทันบ้างเพลงนี้คุณลูกค้าขาพิมพ์ทันทันค่ะ เด็กชายทันทันค่ะ คุณแม่ขานะคะ หน้ามึนหน้ามันเหมือนลูกหนี้โทรไปกี่ทีไม่มีไม่หนีไม่จ่ายเพื่อนว่าคุณแม่ขาเฟรนช์บูลด็อกเพศผู้ค่ะแม่แคปภาพนะคะ คุณแม่แคปภาพโอ้ยดิ้นได้เดินได้แต่อย่าเอาไม้แหย่ตูดคุณแม่ค่ะ